สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขณะนี้นะครับคุณกำภูคุณรัชนีนะครับกำลังเดินทาง มาที่ งานพิธีเปิดนะครับ ที่องค์พระธาตุนาดูนนะครับ ที่พระบรมธาตุนาดูนนะครับ ตรงนี้ คุณกำภู-รัชนีนะครับ วันนี้มาเป็นพิธีกรในการเปิดงาน ครับพี่น้องครับบรรยากาศนะครับขณะนี้นะครับแดดร่มลมตกนะครับ สำหรับบรรยากาศงานที่พระธาตุนาดูนนะครับ อืมพี่น้องแถวภาคอีสานเพื่อกระแต่งตัวแจ้งสวยงามนะครับ เพื่อที่จะมา ฟ้อนรำนะครับบวงสรวงพระธาตุนาดูนของเฮานะครับ ร่วมพิธีนะครับ ร่วมขบวนต่างๆนะครับยิ่งใหญ่อลังการครับพี่น้องครับ พี่น้องแฟนคลับทางภาคอีสานนะครับ ขอถ่ายรูปน้ำนะครับ อันนี้เป็นองค์พระธาตุนาดูนนะครับ พระธาตุ โอ้สวยงามเลยครับพี่น้องครับ
ส่วนส่วนไห้ขอนแก่นนะจ้าเมื่อหมอลำอีหลี มาแบบมวนอีหลีได้จ้ามวนว่าแพ้ไผอีหลีจังหวัด
อันนี้คือ การถ่ายทำ
ขอนแก่นจ้า
คลิปวิดีโอนะครับตรงนี้
เมืองขอนแก่นนะครับเป็นศูนย์รวมหมอลำนะครับ
พระธาตุนาดูน
เอกลักษณ์คือหมอลำนะครับมีทุกคณะนะ สำหรับขอนแก่นก็จบลงไปด้วยการแสดงหมอลำนะ ต่อไปเป็น ทุกจังหวัดนะครับ
ค่ะ สำหรับขบวนนี้นะคะจะเป็นการแห่ชุดอัตลักษณ์ประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งยี่สิบจังหวัด
อันนี้จำจำไม่ผิดนะครับจะเป็นจังหวัดชัยภูมินะครับ จังหวัดชัยภูมิ
ขอเสียงปรบมือให้กับชุดประจำจังหวัดนะคะทั้ง ยี่สิบ จังหวัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานของเฮาที่แต่ละจังหวัดนะคะจะมีอัตลักษณ์ความ
ใช่ครับ
ตอนนี้
โดดเด่น
คุณกำภูและคุณรัชนีนะครับ
ในความสวยงามแตกต่างกันไป
เตรียม standby นะครับ อยู่ด้านหลังเวทีนะครับ
ทั้งวัฒนธรรมประเพณี
รอ
การแต่งกายลวดลายของผืนผ้าต่างๆค่ะ
เวลาที่เปิดนะครับตอนนี้
ประกาศแม่แม่นางรำนะครับประจำจุดเลยนะครับ แม่แม่นางรำทุกท่านนะครับประจำจุดตนเองเลยนะครับ นางรำหนึ่งพันคนหนึ่งพันชีวิต นะฮะ เก้าตำบลในอำเภอนาดูนวันนี้นะครับ ที่จะมาลำ
ค่ะ
ในวันนี้
นี่นะคะก็เป็นชุดที่สวยงามไม่ว่าจะเป็นผ้าย้อมคามนะคะ
ครับ
ผ้าไหมมัดหมี่ผ้าลายของแต่ละจังหวัดนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
อ่า ถ่ายภาพนะครับกับพระธาตุนาดูนนะครับ
อ่าร้อยเอ็ด
บรรยากาศแดดร่มลมตกนะครับ ตอนนี้
ร้อยเอ็ด แล้วก็จะเป็นหนองบัวลำพู
งามเลยครับ
นะ นะครับนางรำประจำจุดเลยนะครับนางรำเข้าจุดเลยนะ
ค่ะ ก่อนที่จะได้ชมขบวนนางรำของ
ขอประชาสัมพันธ์นะครับนางรำ
อ่าพี่น้องครับนี่คือหุ่นกระติบนะครับ หุ่นกระติบ
ให้ประจำจุด นะ ถ้ามาพร้อมแล้วก็ขอ
นี่หุ่นกระติบนะครับ
เชิญทุกท่าน นะครับเตรียมความพร้อม
แตกจนจนคนปีบโฮแซวกาฬสินธุ์มีสุแนวแอนระบำลำฟอนค่ะนั่นคือคำอ่อนซ่อนของกาฬสินธุ์ค่ะสิ่งที่เฮานำมามื้อนี้ก็คือทุ่งนะคะ
ครับ อืม
ทุ่งเนี่ยขออนุญาตว่าเฮามีในภาคอีสานเฮามีทุกจังหวัด
ครับ
มีทุกหมู่บ้านนะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่เป็นอัตลักษณ์ของชาวกาฬสินธุ์ซึ่งคงต้องบอกว่าหลวงพ่อองค์ดำเหลือเรื่องเมืองฟ้าแดดส่งยางโปงลางเลือดล้ำ
ครับ อ่า ครับ อ่า
วัฒนธรรมผู้ไทยผ้าไหมแพรวาผาเสวยภูพานมหาทานลำปาวไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปี
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงชุดออนซอนอีสาน
ครับ เปิดงานพระธาตุนะครับ พระธาตุนาดูนนะครับ โดยกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการครับสุดยอดมากเลยครับ เปิดงานแล้วนะครับสุดยอดครับสวยงามแห้งครับพี่น้องครับ องค์พระธาตุนะครับ พระธาตุนาดูนครับ
เสียงปรบมือดังๆต้อนรับการแสดงชุดนี้ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ